กรณีที่ นายกรณ์ จติกาวนิช และคณะสสได้เดินทางไปยื่นหนังสือ ที่กระทรวงมหาดไทยนะครับในฐานะที่ยื่นหนังสือต่อรักษาการนายกนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยนั้น โดยเฉพาะจะขอเงินเพิ่มถึงวงเงิน400 ล้านและเฉลี่ย ในการช่วยเหลือเงินเยียวยา 20,000 บาทต่อครอบครัวนั้น ผมเองนะครับเป็นสสที่ได้ประสานงานเรื่องนี้และติดตามเรื่องนี้โดยลงพื้นที่ ทั้งในปริมณฑลรวมทั้งล่าสุดไปที่เขตดอนเมือง เขตสายไหมรวมทั้งเขตคลองสามวาเนี่ยที่มีปัญหาอยู่ในกทมเนี่ย ผมมองว่าเรื่องนี้ การที่นายกรเดินทางเนี่ยนะครับ กับสมาชิก และเดินทางน่าจะไปกดดัน รัฐบาลแล้วโยนบาปไปรัฐบาลว่าเรื่องนี้การจ่ายเงินเยียวยาเนี่ย รัฐบาลเนี่ย ไม่ให้ความร่วมมือ แล้วไม่ให้ความร่วมมือในการจ่ายเงินเยียวยากับพี่น้องประชาชนซึ่งเราขอปฏิเสธแล้วเรื่องนี้มาไม่เป็นความจริงครับ เงินที่รัฐบาลได้มอบให้กับกรุงเทพมหานครเนี่ยพันกว่าล้านนะครับถือว่าเป็นอันดับสองรองจากจังหวัดปทุมธานี 4,000 กว่าล้าน ในการช่วยเหลือเงินเยียวยาแล้วเกณฑ์เนี่ยมันมีชัดเจน ว่าบ้านเสียหายทั้งหลังเนี่ยเขาเยียวยาไม่เกิน 30,000 บาท แล้วเสียหายนะครับไม่ทั้งหลังเยียวยาไม่เกิน 20,000 บาทแต่การตรวจสอบในเขตดอนเมืองที่มีปัญหาล่าสุดผมลงพื้นที่เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมเนี่ยพบว่า บ้านในหมู่บ้านเดียวกัน บ้านจัดสรรเหมือนกันครับบ้านตรงข้ามได้ 19,000 กว่าบาท บ้านอีกหลังหนึ่งตรงกันข้าม บ้านในกออยู่ได้ 19,000 บ้านในขอเนี่ยได้ 4,000 กว่าบาทนี่คือความบกพร่อง ของเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบทั้งที่เขามี หลักเกณฑ์อยู่แล้วว่าเสียหายทั้งหลัง 30,000 เสียหายไม่ทั้งหลัง 20,000 อันนี้เป็นหน้าที่และเป็นอำนาจของผู้ว่าการกรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่เขตรวมถึงเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบแต่เป็นการละเลยและไร้ประสิทธิภาพและบกพร่องจนทำให้เกิดประชาชนชาวดอนเมืองออกมาปิดถนนประชาชนชาวสายไหมออกมาปิดถนนประชาชนชาวคลองสามวาออกมาประท้วง ผมมองว่านี่คือความละเลยแต่สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะนายกรเนี่ยจะตรวจสอบหรือไปตรวจสอบผู้ว่ากรุงเทพมหานครรวมทั้งผู้อำนวยการเขตรวมทั้งเจ้าหน้าที่เนี่ยกลับไปยื่นหนังสือกับ รัฐบาลและพยายามมองเห็นว่าสิ่งที่ รัฐบาลไม่จ่ายเงินเนี่ย ทั้งที่มีหลักเกณฑ์ชัดเจนนะครับมาจ่ายได้ แต่ไม่จ่าย ผมมองว่านี่คือพยายามทำเป็นประเด็นการเมือง และพยายามทำเรื่องนี้ให้เป็นการลดเครดิตของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ซึ่งผมขอเรียกร้องว่าวันนี้นายกรเนี่ยนะแทนจะไปยื่นเรื่องนี้ กับนายยงยุทธวิชัยดิษฐรักษาการนายกเนี่ยและรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยควรไปที่ศาลากรุงเทพมหานคร เรียกร้องให้พบกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ผู้ว่ากทมและพาไปลงพื้นที่ไปตรวจสอบซิว่าจริงไหมตามที่ผมบอกว่าบ้านในซอยเดียวกันน้ำท่วมเหมือนกัน 3-4 เดือนเนี่ยแล้วเงินทำไมได้ต่างกันนี่คือการตรวจสอบที่บกพร่องและไร้ประสิทธิภาพ ของกทม รวมถึงผู้บริหารกทมและเจ้าหน้าที่ที่ไม่มีการบูรณาการลงไปดูประชาชนจึงออกมาประท้วง วันนี้เงินรัฐบาลได้โอนไปเรียบร้อยแล้ว การจัดการเยียวยาเนี่ยก็ล่าช้า ทั้งที่กทมเองเมื่อมีการประชุมกันที่ผมทราบนะครับ จากคณะทำงานเนี่ยพบว่ากทมบอกไม่มีปัญหาในการจ่ายเงินเยียวยาเงินกทมก็มีส่วนหนึ่งแต่วันนี้สังเกตดูเลยครับผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย ทำลอยตัวครับ เหมือนทองไม่รู้ร้อน วันนี้ผมเรียกร้องให้ผู้ว่าลงพื้นที่ในกรเนี่ยกับคณะสสเนี่ยนะครับลงไปพบผู้ว่าและพาผู้ว่าลงพื้นที่เพราะเป็นพวกเดียวกันแต่ทำให้ประชาชนเนี่ยเดือดร้อน ซึ่งรัฐบาลเองเนี่ยเขามีหลักเกณฑ์อยู่แล้วและผมมองว่างบประมาณน่าจะมีความเพียงพอแต่วันนี้มีการหมกเม็ดและพยายามนำเรื่องนี้ให้ไปเป็นประเด็นการเมือง และสร้างความกดดันที่สำคัญมันร้ายและขอประณามยิ่งกว่านั้น มีกลุ่มการเมืองเนี่ย ไปปลุกระดมชาวบ้านในพื้นที่เพื่อให้ปิดถนนในพื้นที่ดอนเมือง ทั้งนี้ประชาชนส่วนหนึ่งเขาต้องเห็นว่าการปิดถนนเป็นเรื่องความเสียหายต้องการขอคำชดเชยแค่นั้นเองประชาชนเขาเข้าใจครับแต่มีอีกกลุ่มหนึ่ง คนไม่มากครับไปดำเนินการเพื่อปิดถนน นี่คือสิ่งที่พยายามจะให้ คนอีกกลุ่มใหญ่ที่เขาไปเรียกร้องด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยไปรวมตัวเพื่อปิดถนนสร้างความเดือดร้อนและต้องการประจานรัฐบาล นี่คือสิ่งที่ผมมองว่า ให้ นายกรและสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์รวมทั้งนายอภิสิทธิ์เนี่ยไปจี้ที่ผู้ว่ากทมว่าวันนี้ท่านมีประสิทธิภาพในการทำงานที่จะจ่ายเงินเยียวยาหรือไม่และผมเชื่อว่าถ้าสิ่งที่เงินขาดจริงๆและมีความประชาชนเดือดร้อนจริงรัฐบาลเองนะครับเขาก็ยินดีที่จะต้องพิจารณาในการที่จะทบทวนเรื่องนี้เพราะเงินภาษีเป็นเงินภาษีของประชาชนวันนี้เมื่อมันเดือดร้อนต้องช่วยกันแต่ไม่ใช่ลำลักษณะเป็นเกมการเมืองแล้วมากล่าวหาว่ารัฐบาลเล่นเกมการเมืองอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่ารัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ท่านไม่ถนัดเล่นเกมการเมืองครับท่านมาถนัดเรื่องการบริหารบ้านเมืองและแก้ปัญหาประชาชน